โหแดงเลย มันก็ดำเกิน สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ สองแสบ Channel มาแล้วครับพี่น้องครับ คุยข่าวสาวน้อยครับพี่น้องครับสองแสบ Channel มาแล้วครับผม เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ คุยข่าวสาวน้อยครับพี่น้องครับรายการคุยข่าวสาวน้อย หัวใจ เอฟ ซี พี่น้อง สวัสดีครับหนึ่งท่านครับ รับฟังรับชมอยู่ทางใดก็คอมเมนต์มาได้เด้อครับ อุ้ยเอาเอา ฮะขอบตาดำอีกแล้ว มีแพนด้า นะครับขอบตาดำอีกแล้วครับพี่น้องครับ ผู้ใดเบิ้งจนขอบตาดำนะครับ คุยข่าวสาวน้อยครับ มากดอีกแล้วนะ ไม่เข็ดมากดอีกแล้วนะ มองหน้าเหรอมองหน้า มองหน้าเหรอ เอาไงวะ
เออมาตบมันทำไมวะ
ถึงตาไปเดี๋ยวไปไหมถึงอีกดิ ถึงตาใส่แหม
มึงหยุดที่ใส่เฮียเทีย
มาถึงแล้วก็มากดอยู่นั่น
ป้ามึงออกไป ไอ้เฮียต้นย้ายทำไมวะ
มึงยังไม่เข็ดนะ ตะบัดตั้งแต่เมื่อเช้ายังไม่เข็ดนะยังยังมองกล้ามองหน้ากูเหรอ
นอน มานั่งนู้นป่ะ
ฮะ
โอ้ยนั่นมันเจ็บหลัง มันมีที่พิงให้ทีเหรอ
อืม
ดูจะตีกันเดี๋ยวมันทำไมทาเสือ
มึงอย่าคิดว่ามึงเก่านะไอ้ขี้ขโมย
หยุดไปนัดมา
นั่งมองหน้าอย่างเขาอ่ะ สวัสดีครับสองท่านครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นนอยปกติครับพี่น้อง เอฟ ซี ห้าท่านครับ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับพี่น้องครับ กดไลค์กดแชร์ได้เด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ได้เด้อ สวัสดี สวัสดีหาท่านครับพี่น้องครับ สวัสดีทั้งหาท่านครับ มาคุยกันยามแลงครับ คุยข่าวสาวน้อยครับพี่น้องครับ คุยกันได้นะครับ คุยข่าวสาวน้อยยามแลง ทีมงานนี่ขอบตาดำครับ ขอบตาดำ สองแสบกับว่าค่อยได้ไล่เท่าไหร่เด้อครับพี่น้อง สองแสบ Channel บ่ค่อยไล่ปานใดครับพี่น้องครับ ผู้ใดว่างครับคุยกันได้ครับพี่น้องครับ ผู้ใดว่างครับคุยกันได้ครับ คุยกันยามแลงครับ คุยกันยามแลงครับ คุยกันยามเย็นครับพี่น้องครับ คุยกันยามเย็น เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับ คุยข่าวสาวน้อยครับพี่น้องครับ พี่น้องรับฟังรับชมอยู่ทางไหนครับ คอมเมนต์มาได้เลยครับผม รับชมรับฟังทางไหนคอมเมนต์มาได้ครับ บ่ค่อยได้ไลฟ์ปานใดครับพี่น้องครับผม มื้อนี้ครับ เสี่ยนนท์ เอ่อ เสี่ยนนท์เนาะครับ อ่า ลงคลิป สดๆร้อนๆนะครับ ไปรับ น้องสายพิณนะครับแม่นบ่ครับ อ่า ลูกพี่โดโด้นะครับ กับพี่ดีดี้เนาะนะครับ มาเป็นหมู่ของเจ้าต้าวแคนนะครับ ของพ่อกรรชัยเนาะครับ วันนี้เสี่ยนนท์รับมาเลี้ยงนะครับเนาะ น้องสายพิณเนาะครับเนาะ สีขาวหมองๆนะครับเนาะ อ่า เป็นดาราประจำช่องนะครับ แต่ละช่อง ต้าวแคนก็เป็น เป็นดาราประจำช่องพ่อกรรชัยไปแล้วครับ ครับ สำหรับน้องสายพิณเนี่ยเดี๋ยวก็สิเป็นดาราประจำช่องเสี่ยนนท์ล่ะครับบัดนี้ผมว่านะ ถ่าย ขนาดถ่ายสุนัขเด้ครับนี่ยอดวิวไหลพรวดๆเลยครับ ช่องพ่อกรรชัยอะครับ เอ่อ น้องต้าวแคนคลิปเป็นแสนเลยครับ คลิปเป็นแสนวิวเด้ครับ น้องต้าวแคนน่ะ เอ้นะครับ อืม บ่แม่นดังแต่อีหล่าครับผม อ่า สุนัขของอีหล่าก็ดังไปนำคือกันครับ อ่า น้องต้าวแคนเนาะ มาอยู่นำพ่อกรรชัยปังปังครับพี่น้อง เอ้ย น้องต้าวแคนน่ารักมากครับผม อ่า ขาเป็น เขาเรียกว่าหยังอะ ลาย ลายขาวเนาะ สวัสดีเจ็ดท่านครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็เสี่ยนนท์ครับไปรับมาแล้วครับผม น้องสายพิณเนาะออกสีขาวบางหมอนะครับเป็นเพศเมียนะครับเนาะ อ่ารับมา ให้ มา มาไว้เป็นหมู่เนาะครับ เจ้าเต้าแคนเนาะพี่น้อง นี่ครับ สุดยอดครับ นี่ครับ ปังครับผมเออ เดี๋ยวมีมาไล่ครับผมน้อง น้องสายพิณเดี๋ยวมีมาไล่ยังกีเต่าแคนเนาะ น้องเต่าไข่กับน้องเต่าแคนมีมาไล่มาแล้วสองหมื่นกว่าเด้อ เออนะครับ เต่าแคนที่เต่าแคนพอกันใช้นะเออ ปังครับปัง มื้อนี้ก็สิบ่เห็นคลิป พ่อเอกเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอีหล่าน่าจะพักอยู่ห้องเนาะครับเนาะ เมื่อวานก็ได้กินยาไปแล้วก็ กลับไปพักผ่อนน่าจะช่วงทุ่มสองทุ่มเนาะ พี่น้องเนาะ กลับไปพักผ่อนอยู่ห้องน่าจะทุ่มสองทุ่มเนาะ มื้อนี้ยังบ่เห็นยังบ่ทันเห็นคลิปพ่อเอกนะครับเนาะ น่าจะพักเสียงนะครับเนาะ ว่างก็ได้ไปหาหมอแล้วก็ได้กินยาไปแล้วครับ อ่าครับมื้ออื่นก็คงจะเจออีหล่าได้ที่ สนามกีฬากลางบ้านแพงครับ พี่น้อง ผู้ใดได้เบิ่ง สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ไปแล้วครับ จากแสงสีเสียงของเวทีครับ เมื่อวานบอโจกับเซอร์ไพรส์ในกลุ่มปิดกับ สองสาม โชว์นะครับนั่นเป็นไงเป็นไงบ้างครับ
เอาจริงนะต้น คนที่เล่นเรื่องอะไรนะสัจจะที่ของพี่น่ะจำได้ปะ
อ่า ผมประทับใจโชว์ของบอสโจครับเพราะอย่างผมก็
ครั้งแรกตอนที่ถ่ายทำอ่ะ
น้ำตาพังนาวพังยาวกันแหละครับเนาะ
อ๋องต้องเปิดเข้าโรงพยาบาลเลยจริงปะ
นะครับ
แล้วพี่เอ็มมาเล่นแทน
โชว์ของบอสโจนะครับเนาะโอ้โห
พี่เอ็มก็เจอข่าวเหี้ยอะไรซวยเลย
เราลองได้อารมณ์แล้วครับลองได้ซึ้ง
เรื่องเนี้ยไม่ดีเลยนะอย่าไปดู
ลองได้จากก้นบึ้งหัวใจนะครับเนาะ
หนูไปลบหลู่อะอะไรสักอย่าง
เพลงสายเลือดนักสู้ครับพี่น้อง
ในถ้ำ
โอ้ย
ในถ้ำ
เข้ากับชีวิตนะครับเนาะที่เรา
อะไรนะ
คาถา
คิดฮอดพ่อสงกรานต์เนาะ
ถ้ำด้วย
เรามาทำโชว์ก็ถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้
ในถ้ำต้องไปแปลกหรอก
โอ้
อยู่ดี
น้ำตาพังยาวเลยครับพี่น้องครับ
ของเป็นโรคอะไรด้วยต้นไปซื้อเลยอะไรนะซาโค
ผู้ใดเป็นคือกันแน่คอมเมนต์มาครับพี่น้อง
ซาโคมา ซึ่งเป็นโรคที่พบน้อยมาก
ฟังเพลงนักเลือดสายเลือดนักสู้ที่บอสโจร้องแล้วน้ำตาพังยาวเลยครับว่านโชว์ครับ
โรคที่ หมื่นหนึ่งหนึ่งคนเป็นแสนคน
ในกลุ่มปิดเบิ่งแล้วโอ้น้ำตาพังยาวครับพี่น้อง
คนเป็นอ่ะนึกออกปะ เป็นโรคที่น้อยมาก
เป็นโชว์หนึ่งที่สุดยอดครับเพลงนี้ก็สิปังครับผมผมเบิ่งแล้วครับ
ส่วนที่แม่เป็นอ่ะอยู่ดีไม่ไม่หาสาเหตุไม่ได้อ่ะ หนึ่งหนึ่งในหนึ่งในแสนอ่ะ
สายเลือดนักสู้นี่ครับพอบอสเราถ่ายทอดอารมณ์ได้ ดีมากๆครับพี่น้อง
เจาะเลือดก็ไม่เจอ ตรวจเลือดเอดส์ก็ไม่เจออะไรก็ไม่เจอ
สุดยอดครับ โชว์ เปิดตัวก็ดีครับ
แต่ต้องพาพาไป
อ่า
กลัวมา
โชว์เปิดตัวของสาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ก็ดีเนาะหรือจะเป็นโชว์
ไม่ได้ดูของนี้แหละ
นางเอก นางฟ้าครับนางเอกออมแอมก็สุดยอดครับ
ของตนแล้วปวด
นะครับ วัฒนธรรมอีสานนะครับสาวทอผ้าไหมนะครับเนาะโดยบทเพลงสาวทอผ้าไหมครับ โอ้สุดยอดครับอลังการครับ งานโชว์ครับต้องบอกว่าอลังการงานโชว์ สิบ สิบ สิบบ่หักครับ ผู้ใดอยากมาพิสูจน์ของจริงมาครับ มื้ออื่นครับ มื้ออื่น เออ ครับ งานน่าจะเริ่มตั้งแต่บ่ายสามนะครับเนาะ มีรถแห่สองคันครับพี่น้องครับ รถแห่สามคันครับ บ่แม่นสองคัน สามคันนะครับ เป็นไงคะ ได้ไปที่สี่ โอ้ บ่ได้ไปครับ อยู่ อยู่กรุงเทพครับ บ่ได้ไปครับ คุณหนูหินไปเปล่าครับ คุณหนูหิน ไป ไปนำทีม เอ่อ ทีมงานบ้านรักฟ้าใสเปล่าครับ คุณหนูหินครับ บ่ได้ไปหรอกครับผม หารถอยู่ค่ะ อ๋อ ครับผม อ๋อ ครับ ปัง ๆ เด้อครับ ผู้ใดไปให้กำลังใจลูกสาว ผู้ใดให้กำลังใจอีหล่าก็ ครับ จับมือแหน่เด้อครับ อืม <chuckles> นะครับ แม่นครับ มันอาจจะ ช่วงแรกเนาะ เป็นวันเสาร์เนาะ อันนี้มันเป็นวัน อ่า มื้ออื่นเป็นวันอังคารนะครับ บางท่านน่ะก็อาจจะลางานบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เข้าใจอยู่ครับผม อ่า บางท่านอาจจะลางานบ่ได้ เพราะมันตรงวันอังคารพอดีเนาะครับเนาะ อืม บางบริษัทเขาเจ้าก็อาจจะ อาจจะเข้มงวดแหน่จักหน่อยเนาะ เพราะงานต่อเนื่องครับ ถ้าตรงเสาร์อาทิตย์ก็บ่แน่แม่นบ่ครับ เออ บ่เป็นหยังครับ ไปบ่ได้ก็ให้กำลังใจทางกลุ่มปิดได้ครับผม ร้อยสี่สิบเก้า บาทเนาะ พี่น้องเนาะ เออ พ่อแม่ พ่อ พ่อแม่ เอฟ ซี บ้านรักท่านใดเนาะ ที่บ่สามารถเดินทางไปได้เนาะ ผมเชื่อว่า หลาย ๆ ท่านก็น่าจะเข้ากลุ่มปิดแหล้วครับ เพื่อให้ ให้กำลังใจลูกสาวแทนเนาะ พี่น้องเนาะ เออ หา มัน บางทีมันติดอีหลีครับ เพราะว่าหยัง อืม บ่ตรงเสาร์อาทิตย์มันก็อาจจะลาบ่ได้เนาะครับเนาะ เออ นะครับ เข้าใจอยู่ครับผมเนาะ เออ นะครับ เป็นหยังครับ เข้าไปนอนรอในกลุ่มปิดได้ ผู้ใดที่ บ่ได้เดินทางไปด้วยตัวเองเนาะ พี่น้องเนาะ ท่านที่บ่สามารถเดินทางไปได้ก็ไปให้กำลังใจในกลุ่มปิด โดยการเข้ากลุ่มปิดก็ ก็ถือเป็นการให้กำลังใจอีหล่าได้ทางหนึ่งคือกันครับ บ่แม่นหยังครับผม เออ เป็นการสนับสนุนองค์กรนะครับ เป็นการสนับสนุนอีหล่าได้คือกันครับ นะครับ เนาะ ดีหมดแหละครับผมว่า อา เพราะว่าท่านที่บ่สามารถเดินทางไปได้ก็เข้ากลุ่มปิดได้จั่งซี้ ก็เป็นกำลังใจกันได้คือเก่าครับพี่น้องครับ อืม ตกบ่ครับนี่ฝนทางพู้นครับ มื้ออื่นก็จั่งใดก็ภาวนานะครับเนาะก็อย่าให้มีฝนมีฟ้านะครับเนาะให้ปลอดฝนเนาะนะครับสาวน้อยปลอดฝนอยู่แล้วครับมื้ออื่นครับครับขอให้เสี่ยนนท์อย่ามา check sound ก็พอเด้อมื้ออื่นน่ะแม่นบ่น้องเออเสี่ยนนท์ห้าม check sound เด้อมื้ออื่นน่ะเออครับผู้ใดเข้ากลุ่มปิดก็รอเบิ่งเลยครับมื้ออื่นอาจสิทางแมวล่าทางอะไรก็มีครับรายการนะครับมื้อนี้ก็มีรายการแมวล่านะมื้ออื่นก็เบิ่งรถแห่สองหน่วยบวกรถแห่เสี่ยอามหน่วยอีกหน่วยหนึ่งเป็นสามหน่วยครับพี่น้องนะครับรถแห่น่าจะเริ่มบ่ายสามเนาะอยู่ในงานนะครับเนาะต้องรอลุ้นครับเออว่าอีหล่าสิไปขึ้นรถแห่ของเสี่ยอามบ่ครับมื้ออื่นครับอาจจะไปนะครับผมคิดว่านะครับเนาะนะครับจวดคือเก่าครับให้กำลังใจลูกสาวหลายๆครับมื้อนี้ลูกสาวก็พักพักเสียงพักอาการนะครับเนาะมื้ออื่นมาลุ้นครับเออครับมื้ออื่นเราก็เชียร์ครับเชียร์อีหล่าหลายๆครับให้กำลังใจขอบคุณปีหลายๆครับพี่น้องนั่งดีๆดินั่งนะนะครับสี่ท่านนี่ครับสิบเอ็ดท่านครับสิบเอ็ดท่านครับ
เอาจากมาชาร์จแบต
หายใจหลายๆครับมื้ออื่นครับอืมครับมื้อนี้ก็มีรายการแมวล่าครับตอนนี้กำลังมีรายการแมวล่านะครับเนาะเข้าไปให้กำลังใจเข้าไปซื้อบัตรกลุ่มปิดกันได้ครับครับแมวล่าพาเพลินครับนะครับทางช่องแสดงสดเต้ยเสดิร์ดนะครับเนาะครับแมวล่าพาเพลินครับกำลังตอนนี้กำลังดำเนินรายการอยู่ครับตอนนี้ครับอืมแมวล่าพาเพลินครับพี่น้องครับรุ่นครับมื้ออื่นครับปักตะไคร้ครับมื้ออื่นครับคอยปลอดฝนคอยปลอดฝนโอมเหวียงเพรียงโอมเหวียงเพรียงโอมเหวียงเพรียงนะครับผมปลอดฝนปลอดฝนมื้ออื่นครับเฮ้ย ตอนนี้รถเวทีก็ไปแล้วนะครับเนาะไปเริ่มตั้งแล้วนะครับ พี่น้อง อยู่สนามกีฬากลางบ้านแพงโกสุมพิสัยครับ ตอนนี้รถเวทีก็เริ่มไปตั้งแล้วนะครับเนาะ รถเวทีขนเวทีจากโดมนะครับ ออกไปที่สนามกีฬากลางแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ น่าจะเริ่มตั้งแล้วครับ ตอนนี้ครับ อืมนะครับ เดี๋ยวเขาตั้งมื้ออื่นอาจสิบ่ทันนะครับเนาะเออเดี๋ยวมันฉุกเฉินเนาะ
อะไรอ่ะ มึงถอยไปได้ตี
นะครับ อาจจะเริ่มตั้งแล้วครับเนาะ
นอนนั่งคนเดียวได้ปะปล่อยวันมานั่งคนเดียว
เพื่อเตรียมความพร้อมนะครับ อ่าเพื่อซ้อมโชว์ในบนเวทีนะครับเนาะเออนะครับ อาจจะเริ่มตั้งแล้วครับเนาะ นะครับ ไว้ ตอนนี้น่าจะเจ็ดพันแปดพันแล้วครับเนาะในกลุ่มปิดเนาะเจ็ดพันกว่า บ่ได้รู้ครับในกลุ่มปิดกี่คนแล้วครับคอมเมนต์มาเลยครับ น่าจะเจ็ดพันกว่าแล้วเนาะครับเนาะหมู่บ้านก็แจกเจ็ดพันไปแล้ว นะครับแตกล่าไปแล้วเนาะ เออนะครับน่าจะแตกล่าไปแล้วครับ รุ่นต่อครับมื้อนี้ครับ อีกสองวันครับยังเสาร์สามารถเข้าได้อีกเด้อพี่น้องถึงมื้ออื่นพู้นแหละ เดินทางมาหน้างานกับบัตรร้อยห้าสิบครับพี่น้อง อืมครับซื้อกลุ่มปิดก็ร้อยสี่สิบเก้าบาทครับทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจครับพี่น้องครับ อย่าลืมให้กำลังใจอีหล่าหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ยไปก่อนนี้หลบก่อนไปหลบไปก่อนไป นะครับ เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งมานะหลบไปก่อนมันร้อง นะครับ อย่าลืมครับอย่าลืมครับอย่าลืม นะครับ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ครับโชว์นี่ก็เป็นอีกโชว์หนึ่งที่สุดยอดครับ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์มีน้องโน่นน้องหนังแน่นะครับน้องบอมน้องแบมร้องเนาะ พี่แบงค์ร้อยร้องโอ้ยม่วนครับพี่น้อง สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์สมกับคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ครับเป็นอย่างที่ เอ่อแสงสีเสียงสิได้ออกสู่สายตานะครับ ทางช่อง YouTube หลายๆช่องก็มาถ่ายจั่งซี้ครับ เออเป็นการกระจายข่าวนะครับว่า หมอลำมันก้าวหน้าไปส่ำใดแล้วว่าเวที ฉากแสงสีเสียงก้าวหน้าไปส่ำใดแล้วนะครับตอนนี้เพื่อเผยแพร่ นะครับทางช่อง YouTube ทางช่องต่างๆนะครับ เพื่อสู่สายตาโลกนะครับเนาะเออสาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์พี่น้อง สุดยอดครับ ผู้บริหารบอสโจสนองเพชรนะครับ จัดหนักจัดเต็มครับเวทีแสงสีเสียงปีนี้ครับเต็มร้อยสิบสิบสิบไม่หักครับพี่น้อง สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ครับอีกหนึ่งโชว์ที่ดี แล้วก็โชว์ที่ผมประทับใจนั่นก็คือโชว์ของบอสโจครับ ในบทเพลงสายเลือดนักสู้ครับ เพื่อรำลึกถึงพ่อสงกรานต์ครับผู้พาเฮ็ดพาสร้าง นะครับในวันที่ ลูกสำเร็จพ่อก็ไม่อยู่นี่มันซึ้งตรงนี้แหละครับ ห้ามพลาดครับกับโชว์นี้ครับโชว์ของบอสโจครับพี่น้อง เดี๋ยวโชว์ของอีหลา นี้แว่วๆว่าเป็นเพลงเพลงยังครับ ศิลปินดอกหญ้าครับเพลงของพี่ต่ายอรทัยครับ ผู้หญิงหัวใจอีสานครับโอ้ยสุดยอด ต้องมาชมครับว่าอีหล่าสิถ่ายทอดออกมาได้ดีปานใดครับ คิดว่าม่วนครับ ได้ฟังคร่าวๆในต่อๆแล้วนะครับเนาะผู้หญิงหัวใจอีสาน อ่าโชว์ของอีหล่าอย่าลืมครับอลังการด้วยกันครับโชว์นี้ครับ ห้ามพลาดเด้อพี่น้อง ผู้หญิงหัวใจอีสานครับ นี่แหละโชว์ในหนึ่งโชว์ของอีหล่าเนาะที่มีแดนเซอร์ เอ่อ costume อลังการด้วยกันครับ ผู้หญิงหัวใจอีสานครับน่าจะเป็นเพลงแรกนะครับที่เปิดตัว นะครับ เพลงแรกที่เปิดตัวอีหล่านะครับผมคิดว่านะครับนะ ผู้หญิงใจอีสานนะครับ รอชมครับ ผู้ใดบ้านเขากรุงฟ้าวเขาครับพี่น้อง เดี๋ยวไปโชว์ไปชม โชว์ของลูกสาวครับ ผู้หญิงหัวใจอีสานครับจัดเต็มแน่นอนครับ ไปดูความอลังการของแดนเซอร์ไปดูความ ออร่าของอีหล่าเนาะ จัดไปพี่น้องนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดครับ นะครับ อ่าให้กำลังใจลูกสาวหลายๆครับพี่น้องมื้อนี้ก็พักเสียงเนาะ นะครับมื้ออื่นก็ ม่วนกุ๊บพี่น้อง นะ ไล่แตกแน่นอนครับมื้ออื่นครับ ไล่แตกแน่นอนครับมื้ออื่นครับ จัดไปครับพี่น้องครับ อืมนะครับ อีหล่ามีแฮมีแรงใจร้องเพลงก็เพราะๆก็เพราะพ่อๆแม่เนี่ยครับที่เขามาให้กำลังใจหลายนะครับเนาะแบบ มื้อที่ไปมินิคอนเสิร์ตที่โคราชเนาะนั่นแหละครับสู้เต็มบ่ถอยครับ ถึงอาจเสียงอาจจะแหบเพราะว่าอาจจะบ่สบายนิดหนึ่งบ่เป็นหยังครับ พออีหล่าเห็นแบบพ่อแม่พี่น้องหรือพ่อๆแม่ เอฟ ซี บ้านทุกบ้านฮักมาหลายก็ อีหล่าก็สู้เต็มร้อยครับบ่มีห่วงครับมื้ออื่นก็มาให้กำลังใจหลายครับบ่ว่าจะเป็นกลุ่มปิดหรือ หน้างานมาให้หลายๆครับกำลังใจหลายๆครับอีหล่าก็สู้เต็มที่คือเก่าครับพี่น้องครับ เต็มที่ทุกงานครับบ่ต้องห่วงครับลูกสาวหล้าของเรา ครับ สำหรับนี้ก็ ฝากพี่น้องนะครับ เข้าไปหากำลังใจอีหล่าในกลุ่มปิดได้หลายครับพี่น้องครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาททักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจครับพี่น้องครับ อย่าลืมอย่าพลาดครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากช่อง สองแสบ Channel ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับผม นะครับ สองแสบ Channel ครับฝากไลค์ฝากติดตามฝากแชร์ให้นะครับผม สวัสดีครับ เฮ้ยมาถึงโวยวายเลย